เรื่องเล่าขานตำนานการพบพระพุทธมหาธรรมราชาและอภินิหารการกลับไปณสถานที่พบบริเวณวังมะขามแฟบ หน้าวัดโบสถ์ชนะมารในวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 เป็นที่มาของประเพณีอุ้มพระดำน้ำคือเจ้าเมืองเพชรบูรณ์อัญเชิญไปสรงน้ำเป็นประจำทุกปี ภายหลังมีการจัดงานให้อลังการขึ้นเช่นจัดขบวนแห่แหนอย่างสวยงาม แต่ความสำคัญยังอยู่ที่เจ้าเมืองคือผู้ว่าราชการจังหวัดในปัจจุบันเชิญพระพุทธรูปลงสรงน้ำโดยเชิญขึ้นเหนือน้ำ3 ครั้งเชิญลงในน้ำ3 ครั้ง เมื่อปฏิบัติเช่นนี้แล้วเชื่อว่าประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุขฝนตกตามฤดูกาลพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย